สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ คลิปนี้มาเบิ่งเจ้าหนุ่มเวทแดงครับ เก็บงานพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ย เฮ็ดงานเร็วแฮงครับ อยากนำเสนอเลยฮะ เฮ็ดงานเร็วดีครับ เก็บงานเร็วแล้วกะเนียนงามพร้อมครับ เสริมมันทางนะพี่น้องนะครับ โอ้ เร็วอีหลีครับ ลูกค้าติดใจเลยครับ สำหรับเจ้าเวทแดง กะรถคันนี้ แต่ว่าบ่แม่นผู้นี้ขับกะบ่เอาครับ ตามที่ผมสอบถามหลายๆ ท่านมา เหมือนกับว่า เขาเห็นผลงานนะฮะ แล้วก็เร็วนะครับ จ้างชั่วโมงก็บ่หลุบครับ จ้างเหมาก็บ่เสียดายเงิน โอ้ย ส้นสายไฟเขาอีกสาบาดีเถอะ โอ้ งามหลายเว้ย ดันไปแน่ล่ะ ถอยมายิ้ม เบิ่งสายไฟทางหลังเป็นหยัง ออกโตมีแต่สิยกล้อพี่น้อง <laughs> แรงหลาย โอ้ กำลังสิพาพี่น้องเบิ่งเวทแดงย่องอันนี้ อ่ะ ตัดมาเบิ่งครับ กะเจ้าเวทแดงเก็บครับ โอ้โห เนียนงามแฮงครับพี่น้องครับ บ่นว่าย่องกันครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นตาเบิ่งอยู่ครับ นี่เพิ่นก็สิมาไต่ทางอะ ตัวนี้ เบิ่ง ผมให้เบิ่งครับ โอ้ย เฮ็ดงามของเธออยู่พี่น้อง ฝีมือบ่ธรรมดาอีหลี ผมยอมรับเลยนะครับ สำหรับเจ้าเวทแดง ความโหดกะยกให้เพิ่นนะครับ งานฝีมือกะยังคือเก่าครับ ยังแจ๋วคือเก่า เฮ็ดดีของเพิ่นอยู่ครับ เอา ยังเก็บต่อครับ เก็บหัวหมวกหัวมุมล่ะ ก็ใกล้แล้วไปแล้วนะครับ เหลือเก็บอีกบ่หลายดอกนะครับ เพิ่นเป็นคนที่เก็บงานเร็วครับ คันแท้เสมอเด้พี่น้องเอ้ย วันเอาคันน้อยต่อหลังมัน ระดับมืออาชีพนะครับ จังว่าลูกค้าติดใจ บ่ว่าติดใจรถติดใจหยังครับ ติดใจคนขับครับ จ้างเขาก็บ่เสียดายเงินครับพี่น้องนะครับ ถ้าผู้จ้างเนี่ย งานฝีมือเก็บเนียน แล้วก็งานม้างโหดๆ ก็บ่ธรรมดาครับ สมมติว่าจ้างไปแล้วไปดันตอยกล้อเพ้อๆ เพ้อๆ อยู่หั่น บ่ไปไสมาไสก็จักเขาสิจ้างไปหยังพี่น้องนะครับ แต่เฮ็ดละงานออกเร็วครับ มันสมกับเงินที่เขาเสียกะ ผู้ใดก็จ้างครับ เพิ่นก็บ่แพงดอกเงินนะครับ คันเพิ่นมีเด้ล่ะ คันเพิ่นบ่มีเงินก็จั่งว่ากัน <laughs> โอ้ เก็บงานงามดีครับ โอ้ ฝีมือแฮงครับ ไป ยังหัวมอมนั่นครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักหน่อย เก็บนี่แล้วก็น่าสิแล้วมั้งครับ สำหรับเจ้าเวียดแดงเนาะ หม่องนี้ อาจสิย้อนแสงพี่น้องสิเห็นแหน่บ่แหน่ อดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คันสิไปฝั่งทางลุ่มมันบ่เห็นครับ โอ้ย บอกพี่น้องอดเอาเนี่ยได้ดอกเว้ย <laughs> เอา อดเอาล่ะพี่น้องนะครับ โอ้ จวดจาดฟาดยาว เนียนกริบเลยครับ อ่ะ เกือบแล้วไปพุ้นละครับ ยังพบพ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกะโลงคือเก่านะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของบ่าวอุบลรถไถซิ่งเนาะ มีความมันความม่วน แล้วก็สาระเล็กๆน้อยๆ ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเลยครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้บ่าวอุบลลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ